สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังจะไปวัดเขื่องกลางตำบลเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จากที่ทำงานผม ก็ประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ระยะทาง ใช้เวลาก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับ ไม่เร็วมาก มันจะมีทางลัดนะครับ จากบ้านผมตัดไปอุบลเนี่ยจะเป็นทางลัด ผมต้องผ่านเขื่องในก่อน วัดเขื่องกลางนะครับ อำเภอเขื่องในผมเข้าใจผิดชอบเรียกว่าวัดเขื่องในเขื่องในอยู่เรื่อย ที่วัดเขื่องกลางนี้จะมีใบเสมาหินทรายแดงให้เราได้ดูนะครับ แล้วก็จะมีงานสถาปัตยกรรมไทย ซึ่งเป็นงานใหม่ให้เราได้ศึกษาด้วยครับ ตามผมมาครับ
อันนี้เป็นวัดเขื่องในนะครับ กุฏิไม้อย่างสวยงามเลยวัดเขื่องใน อำเภอเขื่องในนี่แหละครับอยู่บ้านเขื่องใน ที่มันจะแค่มีถนนตัดผ่ากลาง เมนจะอยู่ฝั่งถนนตรงโน้น วันนี้ผมแวะเข้ามาก็เพราะว่า มันมีใบเสมานะครับ มีใบเสมาหินทรายอยู่ ท่านก็ยังเอาไว้ตรงนี้อยู่ นี่ครับใบเสมา และเข้ามาดูใบเสมา ใบหนึ่งสองใบรู้สึกมีหลายใบไม่รู้หายไปไหนนี่ใบหนึ่ง เห็นสันสถูปอยู่ครับ มีอยู่สองใบ หินทรายแดง สูงประมาณหนึ่งเมตรกว้างประมาณ เจ็ดสิบเซน เป็นหินทรายไม่รู้ท่านเอามาจากไหนนะครับ ใบนี้เล็กกว่า ที่มันจะแคบหน่อยครับ ถ้าก่อสร้างอะไรต่างๆก็คงทุบทิ้งหมดนะครับ เพราะว่าที่มันแคบ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งเมน น่าจะเป็นกุฏิเจ้าอาวาส สิมก็เป็นสิมใหม่เป็นสิมรัตนโกสินทร์ เหมือนจะเป็นยุคจอมพลปแล้วไงไม่รู้ถ้าเป็นจอมพลป ไม่รู้นะคลับคล้ายคลับคาว่าจะต้องมีช้างสามเสียน อันนี้เป็นศาลา พรหมวชิรญาณ นี่เป็นยุคใหม่แล้วครับ สวยงามครับดูดูนอกด้านบน ตรงนี้ก็เป็นตะวันฉายตะเวนฉาย นู่นครับฝั่งนู่นข้ามไปเป็นงานศพ อันนี้ก็จะสวยนะครับเป็นงาน ดูแล้วน่าจะเป็น เพาะช่างนะครับผมดูกระหนกแล้ว สวยงามครับ ปั้นได้สวยงามมากเนี่ย ดูแล้วเหมือนจะเป็นจิตรกรรมไทยเพาะช่าง ผมก็จบจิตรกรรมไทยเพาะช่างมา สวยอะครับ ช้างแบก ปั้นโนน โนนสูง มีช้างน้อยนั่งตรงนี้ด้วย สวยงามมาก ใครผ่านมาวัดเขื่องในก็แวะมาได้ครับ สวยอะครับ แต่ว่ามันเป็นศิลปะสมัยใหม่นะครับ ฝั่งโน้นก็จะมีงานศพอยู่ ที่มันแคบอะครับ ศาลาพรหมวชิรญาณ ศิลปะสมัยใหม่ แต่ว่าเขียนแบบออกแบบอย่างดีครับ ใครว่างก็แวะเข้ามา ออกแบบอย่างดี น่าจะเป็นเจ้าคณะอำเภอนะ ท่านถึงได้มีมีบุญญาธิการสร้างขนาดนี้ พระราชกิตติโมลีทองศูนย์พร้อมญาติมิตรจากสวิตเซอร์แลนด์บริจาค สองแสนห้าหมื่นบาท ดูกนก กนกต่างๆกันถ้วยต่างๆ บัวหัวสาวคือออกแบบหมดเลย เป็นศิลปะยุคใหม่ดูฐานเข้าชั้น ซิกแซกซิกแซก สุดยอดนะครับ ใครต้องการเรียนรู้ศิลปะไทย สถาปัตยกรรมไทยก็ศาลา หลังนี้ก็ถือว่าสุดยอด อันนี้เป็นสิมใหม่ กุฏิไม้ อลังการงานงอก โอเคครับผม